ครับมาเบิ่งบอนไซเพิ่นนี่เพิ่นได้มาใหม่ครับนี่ ครับ ได้มาใหม่ได้ครับแต่เป็นสวนเก่าอยู่แต่เพิ่นสิหามาใหม่เรื่อยๆครับผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ ครับชุดนี้มาใหม่หมดเลยครับ ชุดนี้มาใหม่หมดเลยเด้อครับนี่ แต่ละต้นครับ สวนเก่าล่ะครับแต่ว่าเพิ่นก็สิหาอยู่ประจำครับบ่แม่นว่ามีแล้วเพิ่นบ่หาครับเพิ่นสิหามาเสริมไว้ตลอดครับ งามครับนี่เต็มไปหมดเลยครับ ได้มาใหม่เด้อครับได้มาใหม่ บางคนเพิ่นก็ถามว่าคือถ่ายแต่สวนเก่าๆบ่แม่นครับสวนเก่าจริงอยู่ครับแต่ว่าของมันสิมาใหม่เรื่อยครับ ไม้แต่ละต้นสิบ่ค่อยอยู่กับที่ครับเพิ่นสิหมุนเวียนไปตลอดครับออกไปเรื่อยได้มาใหม่เรื่อยครับ ครับนี่เบิ่งนำกันครับ
คือเจ้าของก็
ครับ
ลุงจะรุ่นโตแทนนะ
ครับผมนี่เพิ่นได้มาใหม่ครับเพิ่นได้มาใหม่หมดเลยเด้อครับนี่ ครับนี่ได้มาใหม่ทั้งนั้นเลยครับนี่ ยังบ่ทันแตกเลยครับยังบ่ทันแตกเลยได้มาใหม่รอให้มันแตกได้ดีเดี๋ยวผมสิมาถ่ายใหม่ไปให้เบิ่งครับ นี่ได้มาใหม่ทั้งนั้นเลยครับได้มาใหม่ทั้งนั้นเลย
ยังบ่หมด
ครับผม
มันเอามาทีละเทือกัน
ครับ มันบ่แม่นว่าไปขุดปั๊บก็สิได้เลยครับมันใช้เวลาขุดโดนครับ เพิ่นเฮ็ดดีอีหลีครับนี่ได้มาใหม่ทั้งนั้นเลยครับ กำลังนิยมกันครับไม้ตัวนี้ถามเจ้าของเพิ่นแล้ว เป็นไม้สนครับเป็นไม้สน ไม้สนครับได้มาใหม่เด้อครับนี่ได้มาใหม่ งามครับหลายครับเนี่ย เต็มไปหมดเลยครับเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย ตะโกตะโก ตะโกครับนี่เป็นตะโกเด้อเป็นตะโก ครับนี่ ป้าแล้วก็อยู่นี่แหละครับรับอนุญาตเพื่อนแล้วครับ นี่ครับตะโกทั้งนั้นแหละครับนี่ โอ้ยป้าได้ออก กล้องแล้วนะป้าได้ออกกล้องแล้วนะ ครับนี่เบิ่งได้ครับเด้อ ครับ เบิ่งนำกันซาซาเบิ่งนำกันซาซาจักแน่น้อยครับ ครับแม่นหมดเลยครับเนี่ยแม่นหมดเลย แม่นหมดเลยเด้อนี่แม่นหมดเลยครับแม่นหมดแม่นหมด กำลังแตกครับงามงาม ครับนี่ครับ กำลังแตกเลยครับเนี่ย ตะโกทั้งนั้นเลยครับเนี่ยตะโกทั้งนั้นเลยกำลังแตกครับ ครับให้เบิ่งนำกันครับเบิ่งนำกัน ครับกะสิประมาณนี้แหละครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้ครับกะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงครับขอบคุณหลายๆครับ